สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง บิ๊กโจ๊กกันนะครับก็คือล่าสุดนะครับ คุณอัจฉริยะนะครับก็ออกมา มา ให้รื้อคดีนะครับที่บิ๊กโจ๊กนะครับโดนลอบยิงรถนะครับก็ก็หวั่นกลัวว่าถูกเดี๋ยวจะถูกยิงซ้ำนะครับเพราะว่าได้ไป ฟ้องร้องกับ คนอื่นไว้เยอะนะครับก็กลัวว่าเดี๋ยวจะโดนครับก็คดีนี้ก็เมื่อปี เมื่อปีหกมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ ก็ผ่านมาแล้วนะครับประมาณสี่ปีนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับว่า ก็ ก็รู้ตัวคนยิงนะครับก็คนทำนะครับแต่ก็พูดไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็ไปผิดเรื่องนะครับหมิ่นประมาทนะครับเพราะว่า ก็ปล่อยให้เป็นตามกฎหมายนะครับให้ตำรวจเขาจัดการนะครับ ทางนี้นะครับก็ ทาง คุณอัจฉริยะนะครับก็ได้พูดบอกว่า คือก่อนหน้านี้คือแบบไปฟ้องร้องเขาไว้เยอะนะครับก็กลัวจะถูกยิงนะครับเพราะว่าขนาดคดีคดีตัวเองนะครับเป็นถึงระดับแบบ รองรองผบ.นะครับก็ ก็ยังตามสืบไม่ได้เลยนะครับก็ อยากให้ตำรวจนะครับได้มาช่วยตามสืบคดีของบิ๊กโจ๊กหน่อยนะครับว่า ไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็ ก็เรื่องนี้บิ๊กโจ๊กก็ก็ปล่อยแล้วครับก็จบไปแล้วเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กอ้างว่าจบแล้วครับเรื่องนี้จบแล้วครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็ ในวันนี้นะครับก็บิ๊กต่อนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับอ่าก็คือได้ไปเหมือนแถลงข่าวนะครับ เกี่ยวกับการปราบปรามนะครับที่นายกนะครับได้มอบนโยบายให้อ่า บิ๊กต่ายนะครับอ่า พลตำรวจเอกกิตติรัตน์นะครับก็ได้ไปแถลงข่าวในการ ปราบปรามยาเสพติดนะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ในในช่วงท้ายนะครับว่านักข่าวก็ถามนะครับบอกว่า เอ่อก็คือกลับมาตอนนี้ก็คือ ทำงานปกตินะครับทางบิ๊กต่อนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ก็คือกลับมาก็ทำงานตามปกตินะครับก็ไม่ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ ก็ได้มอบงานก่อนหน้านั้นก็คือฝากท่านกิตติรัตน์นะครับก็ได้สานต่อ ในเกี่ยวกับงานนะครับกับการ เขาเรียกว่าไงเกี่ยวกับ สวัสดิการของตำรวจนะครับก็ที่ถามว่าจะลาออกไหม นะครับก็ ทาง บิ๊กต่อนะครับก็บอกว่า คืออันนั้นให้เป็นเรื่องของทางอนาคตนะครับว่าจะลาออกไหมหรือจะอะไรก็ตอนนี้ขอ ทำงานก่อนนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับก็ได้มีคำสั่งของทางบิ๊กโจ๊กนะครับให้ทาง บิ๊กต่อนะครับยกเลิกคำสั่งนะครับที่บิ๊กต่าย ได้สั่งให้ อ่าพักจากราชการไว้ก่อนนะครับ ที่ว่าคำสั่งโดยมิชอบนะครับ ทางบิ๊กโจ๊กก็ได้ส่งหนังสือไปถึง บิ๊กต่อนะครับ ก็บิ๊กต่อก็ได้พูดออกมาว่าไม่เห็นนะครับ ก็คือยังไม่เห็นยังไม่เห็นเอกสารเลยครับ ยังแล้วก็ได้ระบุไว้ด้วยว่า ระหว่าง ระหว่างบิ๊กโจ๊กอะครับกับ กับบิ๊กต่อเนี่ยครับ ก็คือก็ไม่ได้มีอะไรบาดหมางกันนะครับ ก็ ไม่ได้ มีอะไรในการเหมือนว่าคือไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรกัน ไม่ได้มีอะไรบาดหมางกัน ก็ยังคุยกันปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็ ส่วนเรื่องของ อ่าทางคดีบิ๊กโจ๊กนะครับ ที่ว่าอ่า เรื่องที่ว่า ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ ก็ ทางบิ๊กต่อนะครับ ก็ได้บอกว่าเออคือให้เป็นทางกระบวนการทางยุติธรรมนะครับ ให้เป็นไปตามกระบวนการทางยุติธรรมนะครับ ก็แล้วก็ได้พูดเล่นอีกนะครับ บอกว่าอ่ะก็เหมือนพี่ป่วยอ่ะแล้วพี่ได้ป่วยจริงไหมแล้วพี่ป่วยไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พูดหยอกกับ นักข่าวไปนะครับ ก็ ดูแล้วตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็น่าจะ น่าจะต้องรออ่า ต้องรอทาง ระบบพิทักษ์คุณธรรมนะครับ ก็ต้องรอทางนั้นเลยนะครับ ว่าเขาจะ อ่า จะออกมาในรูปลักษณ์แบบไหนนะครับ ว่าจะเป็นผลกับทางบิ๊กโจ๊กไหมหรือว่าเป็นคุณทางบิ๊กโจ๊กไหมหรือว่าถ้าไม่เป็นคุณกับทางบิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ก็ยากก็ต้องไปฟ้อง ศาล ปกครองสูงสุดนะครับ ส่วนทาง ทางนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นคุณกับทางบิ๊กโจ๊กนะครับ ก็อาจจะได้กลับไปเป็นรองผบตรนะครับ แล้วก็ส่วนวันนี้นะครับก็ บิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ได้ไปยื่นหนังสือนะครับที่ บิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ได้ ไปยื่น หนังสือนะครับกล่าวหานายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เคยมียื่นไป หนึ่งครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ได้ได้ยกเลิกไป แล้วก็ถอนไปนะครับ ก็เลยมาจะมายื่นอีกเพราะว่า ก็ตั้งแต่ เหมือนแบบว่าการแต่งตั้งโดยมิชอบนะครับ ก็คือเหมือนตอนนั้นนะครับ อ่าผบ.หรือว่าท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับ ก็ได้ไปยื่นนะครับ ที่ว่าข้ามอาวุโสอันดับหนึ่งนะครับ ก็ ยื่นยื่นอ่ามมหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ แต่ว่าท่านเสรีตอนหลังก็ได้มาเหมือนแบบถอนฟ้องไปนะครับ ถอนไปนะครับ แล้วทาง อ่าบิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ได้ทราบก็เลยเหมือนแบบว่ามายื่นใหม่ จะได้อ่ามี มี จะได้อ่าไม่เรื่องจะได้ไม่เงียบไปนะครับ ก็ ก็ก็ใช้หลักฐานเดิมนะครับก็ เหมือนการแต่งตั้งนะครับก็มีสองข้อนะครับก็คือหนึ่งอาวุโส อาวุโสอันดับหนึ่ง สองก็คือประสบการณ์ความรู้ความสามารถในการ สืบสวนสอบสวนนะครับในงานป้องกันปราบปรามนะครับก็ตอนนี้ก็คือ บิ๊กโจ๊กนะครับก็ได้มายื่นมายื่นนะครับให้กับทางปปชนะครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีฟ้องทางด้านทางกูรูอีกนะครับกูรูก็เดี๋ยวกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่นะครับว่าจะฟ้องใครอีกนะครับบิ๊กโจ๊กก็ได้กล่าวไว้นะครับก็ยังกล่าวนะครับว่าเออคือก็ต้องต้องทำตาม กระบวนการยุติธรรมนะครับก็คือเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นอ่า อ่ารุ่นน้องรุ่นหลังนะครับมันก็จะไม่ไม่ไม่เป็นไปในทางเดียวกันนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับก็ได้พูดไว้นะครับก็คือเหมือนว่าแต่งตั้งข้ามอาวุโสเนี่ยครับอันดับหนึ่งเนี่ยครับคือก่อนหน้านั้นคือ ไม่ได้แต่งตั้งอ่า พลตำรวจเอกนะครับลอยนะครับอิงคไพโรจน์นะครับก็บิ๊กโจ๊กก็เป็นอันดับสองก็เอาตัวเองเป็นหลักฐานนะครับว่าเออไม่ไม่ไม่แต่งตั้งเบอร์หนึ่งนะครับแต่ไปแต่งตั้งเบอร์สี่นะครับก็เลย ก็เลยท่านเสรีผบ.เสรีก็ถอนฟ้องไปบิ๊กโจ๊กก็เลยจะมา มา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 เขาเรียกว่าอะไรมา อ่ามาฟ้องต่อนะครับก็คือต่อจากท่านเสรีนะครับก็จะได้ว่ามี ก็คือบิ๊กโจ๊กก็อ้างว่าเออตัวเอง อ่า เหมือนว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ก็โอ้โหก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้จะจบกันยังไงนะครับก็ช่วงนี้ก็บิ๊กโจ๊กก็ฟ้องกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ผมนะครับอาร์ตชวลิตนะครับก็รายงานข่าวก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ